วัย 40 บวกอย่างพวกเราจะปล่อยหน้าสดก็คงไม่รอดมาจ้ะสาวๆ มาแต่งหน้าแบบง่ายเมคอัพติดทั้งวันกันเลย เริ่มจากใช้เซรั่มบำรุงผิวเพื่อเติมความชุ่มชื้นก่อนไม่ต้องใช้เยอะใช้สูตรที่บางเบา ตามด้วย BB ครีมที่เป็นรองพื้นสูตรบางเบาอีกตัวหนึ่งเพื่อปกปิดริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำได้เล็กน้อย อันนี้ไม่ใช่ตัวหนานะจ๊ะ แล้วก็ใช้กันแดดค่ะทุกคน กันแดดเนี่ยสำคัญมากอย่าลืมทานะทุกคนสาวๆที่ไม่อยากแก่ไม่อยากหน้าคล้ำไม่อยากเป็นฝ้าต้องอย่าลืมทากันแดดเลยสำคัญย้ำไว้เลยนะคะ ต่อไปลง shading กรอบหน้านิดนึงเพื่อให้หน้าอาจจะได้เรียวดูมีมิติเฉดไปเสร็จปุ๊บเซตด้วยแป้งฝุ่นจ้าเพื่อมันจะได้หน้าไม่มันระหว่างวันด้วยเนาะแล้วก็ตบไปด้วยแป้งแข็งค่ะทุกคนตัวนี้ใช้แป้งดีเซ่นะคะเพราะเขามีนวัตกรรม Cooler Nano ทำให้ผิวมีออร่าไม่ drop ระหว่างวันเนาะแล้วก็อ่ะทาอายแชโดว์ไปเลยจ้า แล้วก็กรีดอายไลเนอร์เพื่อให้ดวงตาเราแลดูคมเข้มขึ้นมานะจ๊ะ นี่สดใสขึ้นมาเลยทันที เขียนคิ้วปัดมาสคาร่าคิ้วไปเลยจ้ะ ให้คิ้วตั้งๆ อุยๆ มันจะแลดูมีชีวิตชีวาอ่ะเก็บขอบคิ้วไปด้วย สุดท้ายปัดแก้มจ้า อันนี้เทคนิคการปัดแก้มก็ใช้เทคนิคตามรูปหน้าของตัวเองเลย ไม่ให้เลยปีกจมูกแค่นั้นแหละค่ะ ชอบสีไหนก็จัดไป สุดท้ายดัดขนตาปัดมาสคาร่า อยากจะติดขนตาปลอมแต่กาวติดขนตาปลอมหมดไว้รอบหน้าละกัน สุดท้ายเซตเมคอัพด้วย NAPCA Moisturizer Mist บอกเลยว่าล็อกเมคอัพติดทั้งวันแค่นี้